สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมา ทำความรู้จักเจ้าตัว Smart Digital Door Lock อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นของแอป รองรับการทำงานของแอปพลิเคชันชื่อว่า TTLock นะครับ ซึ่ง ในคลิปก่อนหน้าเนี่ย ถ้าลองไปหาดูนะครับ กด Subscribe นะครับ ผมแล้วก็จะเข้าไปดูได้นะครับ ว่า มีอยู่อีกรุ่นหนึ่งเป็นแบบลูกบิดนะครับ ใช้แอป TTLock เหมือนกัน ซึ่ง ถ้าท่านเข้าไปดูนะครับ ก็จะทราบว่าเจ้าแอปเนี้ยมันทำอะไรได้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน วันนี้เรามาดูอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นแบบ ก้าน มือโยกนะครับ ใส่ มือโยก รุ่นนี้นะครับ ดียังไง เดี๋ยว เอารูปภาพรวมนะครับ ขึ้นโชว์บนหน้าจอให้ดู นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาพูดถึงภาพรวมคร่าวๆก่อนนะครับ ว่ารุ่นนี้มันดียังไง มันทำอะไรได้บ้าง นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย รุ่นนี้นะครับ สามารถที่จะสแกนนิ้วมือได้นะครับ กดรหัสเปิดนะครับ ปลดล็อกได้ แล้วก็ที่สำคัญ แบตหมดนะครับ ไขกุญแจได้ด้วย เราใส่แล้วถอด ก้านโยกนะครับ แล้วก็ถอดออก แล้วก็ไขกุญแจได้ นะครับ ซึ่ง ถือว่า ดีมากเลยนะครับ บางทีบางคนใช้งาน ไม่สะดวกนะครับ ว่าบางทีแบตหมดนะครับ เราก็ลืม เปลี่ยนถ่านนะครับ ก็เอากุญแจไขแทนได้เลย ไม่ต้องมากังวลว่าแบตหมดแล้วจะทำยังไง มาดูองค์ประกอบที่เขาให้มานะครับ คร่าวๆก่อน อย่างแรกเลยก็มีตัว ฝาหน้านะครับ ด้านหน้าประตูนะครับ เอาไว้สำหรับเปิด ปลดล็อกนะครับ แล้วก็ชุดด้านหลัง นะครับ ไว้สำหรับใส่ถ่านใส่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ให้อุปกรณ์ต่างๆมานะครับ เดี๋ยวผมขอพูดตัวใหญ่ๆก่อน อันนี้ตัวทาบนะครับ ทาบกับประตูเพื่อไว้เจาะ สำหรับประตูใหม่ แต่ถ้าประตูเก่าก็อาจจะไม่ต้องกระเจาะนะครับ อาจจะแค่ขยายรูนิดหน่อย แล้วก็ให้ การโยกมาด้านนอกด้านในนะครับ แล้วก็ตัวแกนล็อก นะครับ แบบบ้านใช้กับบ้านเราได้เลย แล้วให้ ตัว ด้านที่ติดกับวงกบนะครับ ติดเข้าไปใส่ในวงกบ นะครับใส่ในวงกบ แล้วก็ให้ กุญแจ มา2ดอก สำหรับไข สำหรับปลดล็อกได้นะครับแล้วก็มีตัว ลืมบอกใช้ทาบได้ด้วยรุ่นนี้ทำได้4อย่างนะครับ มีสแกนนิ้วกดรหัสทาบบัตรนะครับ แล้วก็ ไขกุญแจ เสร็จแล้วเขาให้น็อตสกรูนะครับเบอร์1เขาก็จะมีติดเบอร์ไว้ว่า อันไหนเบอร์อะไรนะครับใช้ตรงไหนซึ่งในคู่มือก็จะมีบอก แล้วก็ให้แกนเหล็กบางคนสงสัยว่าเจ้าตัวนี้ให้มาทำอะไร เอาไว้หนีบกระดาษหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เอาไว้ใส่ในแกนเหล็ก ตรงนี้เพื่อไปยึดเกี่ยวให้ ตรงคันโยกนะครับให้มันไม่หมุนเพื่อที่จะเปิดปิดประตูได้ เดี๋ยวตอนประกอบมาดูกันนะครับว่าใส่ยังไง อันนี้ก็เป็นตัวประแจหกเหลี่ยมเล็กนะครับเอาไว้ไข อุปกรณ์คร่าวๆเขาให้มาเท่านี้นะครับก็มีพวกน็อตสกรูก็อย่าทำหายนะครับพวกนี้เพราะว่ามันต้องใช้ทุกตัวเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบเจ้าตัว Digital Door Lock นะครับตัวของแอป TTLock กัน นะครับ จริงๆวิธีการก็ ไม่ยาก ซึ่งอันนี้ขอประกอบข้างนอกให้ดูก่อนนะครับจริงๆเราต้องไปติดตั้งกับประตูแล้วก็เอาแกนตัวนี้ใส่เข้าไป วิธีนะครับก็คือเอาด้านนี้ด้านที่เป็น ตัวสแกนเนี่ยขึ้นมาก่อน แล้วก็ เอาแกน เอาด้านที่มีรูออกนะครับ เฮ้ยโทษทีครับด้านที่มีรูใส่เพราะว่าสังเกตดูครับในนี้เนี่ยเขาจะมีรูเอาไว้ให้เราใส่ ยึด ยึดตัวที่ผมบอกเหมือน ตัวหนีบนะครับหนีบกระดาษ ให้ใส่ลงไปในช่องนี้ เดี๋ยวขอทำให้มันตรงรูก่อนนะ โอเคครับ โอเค เห็นไหมฮะพอใส่ตรงรูแล้วมันก็จะไปอยู่แบบนี้ มันก็จะหมุนเดี๋ยวผมลองหมุนบิดให้ดู เห็นไหมฮะ มันแกนก็จะหมุนตาม โอเค ทีนี้พวกน็อตนะครับสกรูเนี่ย มันก็จะมีเอาไว้ยึดกับตัวประตูซึ่งเดี๋ยวค่อยไปดูตอนติดตั้งจริงนะครับ อันนี้ผมประกอบให้ดูก่อน อันนี้เราได้ตัวแกนละนะครับสิ่งต่อมาผมถอดฝาก่อนนะ ให้ประกบ มันจะมีชุดนี้นะครับมาให้ เราประกบ ตัวนี้เข้า นะครับ ประกบแผ่นเพจตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็มันจะมีรูน็อตอยู่3ตัว ก็ให้เราไขนะครับ ไขน็อตเข้าไปให้มันพอดี มันจะความกว้างมันจะพอดีกับประตูเลยล่ะโอเค เดี๋ยวอันนี้ไขน็อตเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูต่อ โอเคครับ หลังจากไขน็อตเสร็จเนี่ย มันจะตึงได้เท่านี้นะครับ มันจะมีระยะเหลืออยู่สำหรับติดตั้งกับประตูได้หลายมันขยับได้นะครับ หลายขนาดก็ขึ้นอยู่กับความหนาของประตูแต่ละรุ่นนะครับ แต่อันนี้มันก็จะเหลืออยู่นิดนึง แต่ก็ใส่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยดูตอนประกอบจริงนะครับ มันแน่นหนาอยู่พอสมควรแหละ อันนี้ตัวสาย เดี๋ยวขอขยายแล้วกัน สายสัญญาณรับข้อมูลนะครับ ให้ลอดออกตรงรูตรงกลางนี้นะครับ ลอดออกมา แล้วก็มาเสียบเข้ากับเจ้าตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ส่งสัญญาณพลังงานนะครับ ขอไปนะครับ ส่งพลังงานจากแบตเตอรี่นะครับ มาเลี้ยงเจ้าตัวรับข้อมูลนะครับ แล้วก็มาดูกันต่อ อันนี้เมื่อเราติดตัวเพจยึดนะครับ เข้ากับประตูเรียบร้อยแล้วเนี่ย จากเมื่อกี้นะครับ เราก็ใส่ตัวสัญญาณเสียบเข้าไปเลย โอเคครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วเนี่ย ก็เก็บสายนะครับ ให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่ตัวแกนนะครับ ให้มันตรง มันก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็จะมีรูน็อตนะครับ ให้ไขอยู่2รู คือข้างบนกับข้างล่าง ซึ่งน็อตก็จะเป็นไซส์นี้นะครับ ไซส์เล็ก วิธีถ้าใครสงสัยจริงๆมันไม่ยากหรอก เพราะว่าตัวสกรูนะครับ หรือน็อตเนี่ยเขาให้มาพอดีกับรูอยู่แล้ว มันจะไขได้ไม่แบบว่าบังคับฝืนมันใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะพอดี โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอไขก่อนพอดีถือมือไม่ถนัด โอเคครับ หลังจากไขเรียบร้อยนะครับ ลืมว่าจะใส่ตัวแกนนี้ก่อน แต่ไม่เป็นไรครับ จริงๆแกนมันก็ใส่เข้าไปตรงกลางนี่แหละ เสียบเข้าไประหว่างกลาง ขออภัย เดี๋ยวไปดูตอนติดตั้งจริงแล้วกัน แต่นี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีนะครับ การใช้งานก่อนนะครับ ก็ติดตั้งประมาณนี้ โอเค แล้วก็ใส่มือจับนะครับ ซึ่ง ไอ้เจ้าตัวรุ่นนี้เนี่ยมันสามารถ เปลี่ยนนะครับมือจับซ้ายขวาได้นะครับ วิธีการเนี่ยมันคล้ายๆกับไอ้เจ้าตัวรุ่นที่มันเป็นคันโยกนะครับลองไปหาดูในคลิปผมมี Digital Door Lock รุ่นคันโยกอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่เคยรีวิวแล้วว่าวิธีการเปลี่ยนมือจับด้านซ้ายด้านไปด้านขวา นะครับหรือว่าตามเข็มทวนเข็มเนี่ยทำยังไง วิธีเดียวกันเลยนะครับก็คือเปิดข้างในนี่แหละโอเค แต่อันนี้ นะครับเราสมมติว่าเราติดตั้งเสร็จแล้วเราใส่มือจับ แล้วเขาสังเกตดูในมือจับเขาจะให้รู ตัวสกรูนะครับแบบไขด้วยหัวแฉกหกเหลี่ยมนะครับเพื่อใส่แล้วก็ยึดให้แน่น แล้วก็ อันนี้สมมตินะครับว่าเดี๋ยวเราใส่ถ่านกันแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้ นะครับว่าใช้งานยังไงกันโอเคครับตอนนี้เราใส่ถ่านนะครับเรียบร้อยแล้วเราก็ ทำการปิดฝา ก็จะมีน็อตสกรูตัวเล็กตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับเพื่อมาไข ให้ฝาไม่หลุดนะครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ตั้งค่านะครับ มันก็จะสังเกตดูหมุนข้างอีกข้างยังไม่ไปเพราะมันยังปลดล็อกไม่ได้นะครับแต่ถ้าข้างในเปิดได้สังเกตดูแกนข้างในนะครับพอผมหมุน แกนข้างใน จะหมุนเห็นไหมฮะ แต่ถ้าหมุนด้านนอกอันนี้คือด้านนอกนะ แกนข้างในจะไม่หมุนตามเห็นไหมเพราะว่ายังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ อันนี้คือติดตั้งถูกต้องแหละ เห็นไหมติดตั้งไม่ยากเลยเดี๋ยวมาดูวิธีการ setup กับแอปนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการ ติดตั้งนะครับให้โหลดแอปชื่อ TTLock นะครับเข้ามาก่อนซึ่งอันนี้ผมเคยโหลดมาแล้ว นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้แต่ว่าอันนี้ผมมีติดตั้งอยู่ก่อนแล้วตัวหนึ่ง วิธีการก็ไม่ยากนะครับก็ลงทะเบียนตามปกติเลย ไปดูในคลิป ที่เป็นลูกบิดก็ได้นะครับดิจิตอลลูกบิด โอเคแล้วก็กด Add ครับ พอเรากด Add เข้าไปแล้วเนี่ย เขาจะมีให้เลือกนะครับหลายอย่างแต่ว่าให้เราเลือกที่ Door Lock นะครับ อ้อลืมบอกไปรุ่นนี้ใช้ Bluetooth ได้ด้วยนะครับต้องเปิด Bluetooth ในโทรศัพท์ก่อนนะครับลืมบอกไป โอเคครับ กด next เขาก็จะทำการหานะครับก็ turn on ซะ อันนี้เรื่องของความปลอดภัยนะครับ อย่าลืมเปิด Bluetooth นะครับ แต่ว่า
Unauthorized fingerprint.
กระตุ้นหน้าจอนิดนึง อ๋อ ให้ turn on location ก่อน ต้องเปิดการระบุตำแหน่งด้วย ลืมนะครับ โอเค อย่าลืมเปิดการระบุตำแหน่งนะครับ เดี๋ยว reset Bluetooth ใหม่
Please add a Bluetooth administrator.
โอเคครับ เจอแล้ว เห็นไหม ชื่อ BL01 เนี่ยแหละ แล้วเราก็กดบวกนะครับ ดังนั้นถ้าบางท่านติดตั้งไม่ได้เนี่ย พวก Digital Door Lock แต่ละรุ่นนะ ถ้าติดตั้งไม่ได้ก็
Added administrator successful.
เปิด Share Location นะครับ ที่เขาบอกไว้ แล้วก็กระตุ้นหน้าจอมันหน่อยนะครับ อย่าลืมเปิด Bluetooth ที่สำคัญ โอเค เรียบร้อยแล้ว ผมตั้งชื่อเป็น Home แล้วกันนะครับ Home แล้วก็ ประตูนะครับดอ โอเคครับ เรียบร้อย เราก็จะได้มาอีกอันหนึ่งละ อันนี้ก็จะบอกด้วยนะ ว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเจ้าแอป TTLock กันนะครับ ซึ่งจริงๆก็เหมือนกับเจ้าตัวลูกบิดแหละนะครับ ถ้าใครเคยไปดูคลิปนั้นแล้วเนี่ย หรือใครยังไม่ได้ดูนะครับ ลองไปย้อนดูได้ วิธีการใช้งานเนี่ยไม่ยากนะครับ แล้วก็ สะดวกมากเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม การใช้งาน เดี๋ยวขอหยุดบันทึกหน้าจอตัวนี้ด้วย แล้วเราก็บันทึกใหม่นะครับ โอเค เราเริ่มการใช้งาน เดี๋ยวดูก่อน ปลดล็อกได้ไหม เห็นไหมครับ ได้ยินคำว่า unlock ไหม บิดปุ๊บ เห็นไหม อันนี้ล็อกแล้ว แสดงว่าตั้งไว้เร็วมากเลย โอเค ปลดล็อกใหม่ ครับ ก้าน เห็นไหม ก้านข้างในประตูหมุนตามด้วย ถ้าล็อกแล้วต้องไม่หมุน โอเค แสดงว่าติดตั้งถูก อันนี้มาดูอย่างแรกนะครับ เราจะมาตั้ง สแกนนิ้วมือกัน เอาที่เราใช้กันบ่อยก่อนนะ สแกนนิ้วมือเข้าไปที่ Fingerprint ครับ โอเค เสร็จแล้ว กด3จุด กด Add ครับ Add Fingerprint ถ้าเราใช้เองจริงๆอ่ะ ก็ตั้งเป็น permanent นะครับ เราใช้ประจำทุกวันอยู่แล้ว แต่ถ้าบางทีเราอยากจะตั้งเป็นตามช่วงเวลามีคนมาอยู่หรือใครเอาไปใช้กับพวกคอนโดเนี่ยให้อยู่ได้ เดือนเดียว หรืออาทิตย์หนึ่งหรือวันหนึ่งเนี่ยก็ตั้งเวลาได้เหมือนกัน แต่นี้ผมจะตั้งเป็นประจำแล้วกัน ชื่อ test ไปก่อนนะครับ ชื่อ test เขาก็บอกว่าให้เราเอานิ้วไปแตะนะครับ ตรงที่สแกน โอเค ผมใช้นิ้วโป้งแล้วกัน
Press your finger on the sensor.
เขาบอกให้แตะ
Please press again.
4 ครั้งนะครับ เห็นไหม สีฟ้าจะขึ้นเรื่อยๆ ก็พยายามเอาให้ทั่วๆนิ้วนะครับ มันจะได้สแกนง่าย โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาทดสอบกัน สแกนนิ้วปลดล็อกไหม
Unlocked.
โอเคครับ ปลดล็อกเห็นไหม อันนี้มันแค่ 5 วิเอง โอเค เรียบร้อยนะฮะ สแกนนิ้วมือ ทีนี้มาดูกันต่ออีกนะครับ เมื่อกี้เนี่ย สังเกตดูมันปลดล็อกแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวเราจะมา ขยายเวลานะครับ วิธีขยายเวลาเนี่ย เข้าไปที่ setting นะครับ มันจะมีคำว่า auto lock เนี่ยเห็นไหม5 วิเอง เราสัก 10 วิแล้วกันนะครับ มันเร็วไป 5 วิ แต่ถ้าใช้ที่บ้านเราเองก็ตั้งความถนัดนะครับ บางคนก็ 30 วิ 60 วิว่าไป ผมเอาสัก 10 วิแล้วกันนะ ตอนนี้เราเทสกันก่อน โอเค มันจะได้ไม่นานไป เอ้ย ไม่เร็วไป โทษที เรียบร้อย อันนี้เมื่อกี้นะครับ อย่างแรกเราเปิดด้วย Bluetooth ได้แล้ว ตอนติดตั้งมันบังคับอยู่แล้วต้องเปิดด้วย Bluetooth ได้อย่างแรก โอเคครับ เดี๋ยวเราให้ล็อกก่อน 10 วิ เนี่ยล็อกแล้ว ต่อมา ล็อกด้วยนิ้ว โอเคครับ ต่อมาจากมี Bluetooth นิ้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันตรงนี้ เอาสแกนใส่รหัสก่อน มาดูวิธีการใส่รหัสนะครับ ให้เข้าไปที่ generate passcode นะครับ มันก็จะมี เป็นถาวร เป็นช่วงเวลา เป็นครั้งเดียวนะครับ หรือจะลบ หรือจะ custom ก็ได้นะครับ เป็นช่วงเวลา หรือจะเป็นให้มันวน recurring นะครับ ตาม loop นะครับ เช่นทุกๆวัน อย่างนี้ทุกๆวัน พฤหัสเวลา 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเนี่ย ให้นายคนนี้ นางคนนี้เปิดได้อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าบางทีเราใช้ประตูห้องนอนก็ได้ เช่น เราบอกว่าให้แม่บ้านสามารถเข้าได้เนี่ย แค่ช่วงเวลา ตอนเที่ยงถึงบ่ายโมงแค่นั้นนะครับ เราก็ตั้งเวลาไว้ โอเค อันนี้เดี๋ยวเรา ตั้งเป็น permanent ไปก่อนนะครับ นายชื่อเทสเนี่ย อันนี้คือ generate passcode เขาจะตั้ง passcode มาให้เรา เห็นไหม ตัวเลขเยอะแยะเลย แล้วก็แชร์ได้ด้วย แต่อันนี้กด complete ไปก่อนแล้วกันนะ เสร็จแล้ว นะครับ เดี๋ยวมาดูต่อ generate นะครับ สร้างตัวรหัส password นะครับ เข้าโดยใช้กดตัวเลขเอา เข้าไปที่ generate passcode นะครับ มันมี permanent เนี่ย คือเขาจะสร้างรหัสให้เราเลย ซึ่งมันจำยากนะครับ ให้เรามาที่ custom นะครับ เราเลือกที่ permanent นะครับ ใส่ชื่อเป็นชื่อนายเทสเหมือนเดิมแหละ รหัสเอาที่เราจำได้ ผมใส่ 1 2 3 4 5 6 ไปก่อนนะครับ แล้วก็ set passcode โอเคครับ ก็ใช้ได้เหมือนเดิม ทีนี้มาดูตรง passcode นะครับ ปุ่ม passcode เนี่ย จะมีในเทสอยู่ 2 คนละ มีแบบ permanent custom กับที่ generate ให้ ไอตัวที่เขา generate ให้ password มันยาว ผมไม่อยากใช้ละ ลบมันออกซะ เอาเฉพาะที่ตัวที่ใช้เองนะครับ เห็นไหม มันก็จะดูได้เลยนะครับ password อะไร อันนี้ถามว่า เอ๊ะ ทุกคนเข้ามาดู password ของแต่ละคนได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวแอปเนี้ยมันมีเรื่องของ Authorize นะครับ สิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลเราสามารถตั้งได้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดถึงตรงนั้นเรามาดูวิธีการปลดโดยใช้เจ้า password กัน มาดูกัน โอเค ผมกดนะ 1 2 3 4 5 6 sharp unlock แล้ว โอเคครับ ต้องหมุนได้นะ เห็นไหม unlock แล้ว เรียบร้อย กดรหัสแล้วตามด้วย sharp นะครับ ใช้ง่ายเลย ใช้ดีด้วย โอเค เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้คือเจ้า KeyCard วิธีการ generate เจ้า KeyCard ก็ไม่ยากนะครับ ให้ไปที่ IC card นะครับ แล้วก็กดที่ 3 จุด แล้วก็กด add IC card ก็เหมือนเดิมครับ มี permanent มี time อันนี้ผมก็ตั้งชื่อไว้ก่อน นายเทสเหมือนเดิมแหละ โอเคครับ เขาให้เอาไปแตะ
Swipe your card. Input successful.
เห็นไหม input ง่ายมากเลย แค่ไปแตะหน้าจอ เดี๋ยวลองดู 10 วิเหมือนเดิมฮะ ล็อกละ โอเค ง่ายไหม โอเคครับ ง่ายมากเลย unlock ละ
Locked. Unlocked.
ง่ายๆ ครับ แค่นี้เอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ เรื่องของAuthorize นะครับ 10 โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เมื่อกี้นะครับ เรามาดูเมนูเจ้าตัว Authorize Admin นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ย มันจะ สามารถส่ง สิทธิ์นะครับ ไปให้กับ ผู้ที่เราอยากให้เขาเป็นแอดมินอีกคนหนึ่งก็ได้นะครับ โดยเราใช้ตัวนี้ Authorize ส่วน Send Key นะครับ ก็คือ เราอยากจะส่งไปให้ คนอื่นนะครับ ในบ้านเราหรือคนที่มาหาเนี่ยเข้าชั่วคราวก็ได้นะครับ โดยใช้ตัว Send Key แต่เดี๋ยวนี้ ผมจะ test นะครับ test ส่งเจ้าตัว Authorize เนี่ยให้ ดู นะครับ อันนี้เราสิทธิ์เป็นแอดมินนะ ส่งสิทธิ์เป็นแอดมินโดยที่ อันนี้เดี๋ยวผมจะใส่ ข้อมูลนะครับ โดย ก็ใส่ชื่อเป็น แอดมินโฮมไปแล้วกันนะ พอเราใส่ไปอย่างเงี้ย ใส่เบอร์นะครับ เบอร์ของผู้รับเนี่ย อย่างแรกคือเขาจะไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่า อยู่ประเทศอะไร ซึ่งอันนี้เนี่ย ส่งไปก็ไม่ได้รับเพราะว่ารหัสประเทศไม่ถูก นะครับ นั้นวิธีการ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เอ๊ะ แล้วตอนนี้มันส่งไปแล้วเนี่ย ไปจริงหรือเปล่า ให้เข้ามาดูที่ e-key ครับ เห็นไหมมันมีเมื่อกี้ admin home รออยู่เนี่ย pending เห็นไหม เราอยากยกเลิกเข้าไปลบครับ อันนี้มาดูวิธีนะครับว่า ต้องใส่ยังไง ผมเอาเป็น permanent นะครับ ให้ใส่รหัสประเทศ 66 นะครับ ตามด้วยเบอร์โทรบ้านเรา ใส่ admin ดอ ดูสิว่าจะส่งผ่านไหม เห็นไหมขึ้นว่าอะไรครับ unregister นะครับเขาให้เลือกประเทศ ดังนั้นเราก็เลือกประเทศซะ ใส่ Thailand นะครับ เลือกเป็น Thailand มันก็จะมีบรรทัดอีกบรรทัดหนึ่งขึ้นมาเป็นบวก66 แล้วก็ให้ เราใส่เบอร์โทรภายในประเทศเราไป นะครับ แล้วก็กด send นี่โอเคละ อันนี้เมื่อส่งถูกต้องเนี่ยเรียบร้อยเนี่ย เมื่อกี้มัน pending อยู่ Pending มันจะมี message มาขึ้นนะครับ ที่ตัวโทรศัพท์ ของผู้รับ ครับเมื่อเราได้ message นะครับ ที่ส่งจากเครื่องที่เป็นเครื่องแอดมินเนี่ยไปหาอีกเครื่องหนึ่งแล้วเนี่ย เขาก็จะบอกนะครับว่าให้เราล็อกอินด้วยอะไร แล้วก็ password อะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปสร้างรหัสใหม่นะ ให้เรา ใส่ ตามที่เขาให้มาเลย ซึ่งของผมเนี่ยมันให้มาเป็นเบอร์ ที่เขาส่งมา ก็คือเครื่องผม เดี๋ยวขอใส่แป๊บนึง แล้วก็ตามด้วย password นะครับ แป๊บนึงนะ แล้วเดี๋ยวดูนะครับสถานะว่ามันจะเปลี่ยนไหม ตอนนี้มัน pending อยู่ โอเคครับเนี่ยล็อกอินได้ละ ผมใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งปลดล็อกนะ ตอนนี้ แต่ในนี้เนี่ย สถานะมันขึ้น pending เพราะอะไร เดี๋ยวมาหาคำตอบกัน นั้นเนี่ยอีกเครื่องหนึ่งนะครับ มันก็จะ มี เมนูนะครับ เมนู จะเรียกว่าเหมือนกันเลยล่ะ กับที่เครื่องแม่นะครับ ต่างกันแค่ว่าไม่มีตรง Authorize Admin ไปให้คนอื่นอีก ดังนั้นเครื่องที่มีสิทธิ์ในการ Authorize สิทธิ์ให้คนอื่นไปเป็นแอดมินเนี่ย มีเครื่องหลักที่ต่อ Bluetooth ครั้งแรกเครื่องเดียวเท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตรง e-key ไม่มีเมื่อกี้ละ เห็นไหม เป็น permanent ปกติละ ไม่ต้อง verify อะไรละ ไม่โอเคครับ เห็นไหมเปิดมานานแล้ว ดังนั้นเนี่ย วิธีการของ เราจะส่ง key ให้คนอื่นนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือ ให้เราใส่เบอร์รหัสประเทศนะครับ เบอร์ผู้รับเนี่ย ซึ่งถ้าเราใส่รหัสประเทศผิด เดี๋ยวมันจะมีให้เลือก choose รหัสประเทศ แล้วก็ใส่เบอร์ ก็ใส่เบอร์ปกติเลย 0 8 2 8 1 8 อะไรเงี้ย ก็ใส่ไปเลย แล้วเดี๋ยวมันจะมี message ส่งไปให้ message นั้นเนี่ย username ก็วิธีการคือให้เราไป ติดตั้งแอปนะครับ ที่เครื่องนั้นไม่ต้องไปสมัครใหม่นะ เพราะว่าใน message จะมี username และ password มาให้ ให้เอา username และ password นั้นเนี่ย ล็อกอิน ในแอป TTLock นะครับ พอล็อกอินเข้าไปปุ๊บ ก็จะได้ สิทธิ์นะครับ ในการใช้งานเลย โอเค งั้นถ้าใครสงสัยนะครับ ก็ ฝาก นะครับคำถามไว้ข้างใต้คลิปนี้ละกันนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แต่ก่อนจะกดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับ หรือกด Subscribe เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันว่า Record เห็นไหมครับ มันบอกเลยใครเป็นคนเปิดประตู Unlock นะครับ เมื่อกี้มี ผมใช้ user อื่นนะครับ ที่ได้สิทธิ์แอดมินเนี่ย ชื่อ admin.doorhome เนี่ย เปิดประตูด้วย โอเค Unlock เปิดประตูอีกทีนึง เดี๋ยวต้องเปิดอีกเครื่องนึง นะครับ มันไม่ยากนะฮะ เห็นไหม มันใช้ประโยชน์ได้เยอะเลย งั้นก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือน นะครับ แล้วเราก็จะทำคลิปดีออกมาอีกต่อไป เดี๋ยวคงอาจจะเป็นคลิปการติดตั้งจริงนะครับ โอเค งั้นก็บ๊ายบาย ขอบคุณครับ